สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ สุครีพนะสุครีพเนี่ยเมื่อเห็นพิเภกอาสาบาน และดื่มน้ำสงสนแล้วมีความยินดี เนื่องจากมีเนื่องจากพิเภกกับ สุครีพ ในเรื่องมียศเท่ากัน มียศเท่ากันจึงชวนกันดื่มน้ำสาบานร่วมเป็นสหายรักร่วมชีวิตกันต่อหน้าไปพ้นในที่นั้น ในที่นั้น ในที่นั้นนี่ครับก็อยากจะนำเรียนแฟนเพจว่า ทศกัณฐ์ เป็นพี่ชายของพิเภก พาลี เป็นพี่ชายของสุครีพ เพราะฉะนั้น พาลีกับทศกัณฐ์ก็เคยปะทะกันมาสองรอบ รอบแรกก็คือช่วงชิงนางมณโฑ ช่วงที่สองก็คือตอนสงองคตแปลงกายไปเป็นปู ถูกพาลีจับ แล้วก็ถูกจับได้แล้วก็ นำมามัด ให้องคตลากเล่น นี่คือนี่นี่คือคือ ทศกัณฐ์กับพาลี ทีนี้สุครีพ ก็เป็นน้องพาลี พิเภกก็เป็นน้องทศกัณฐ์เพราะฉะนั้น เมื่อ ทราบว่า พิเภกนั้นเป็นน้อง ทศกัณฐ์ ก็ได้ ก็มีศักดิ์เท่ากันพูดง่ายๆว่ามีศักดิ์เสมอกันก็เลยได้ได้เป็นสหายร่วมสาบานกันนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือพระรามในการทำศึกสงครามกับทศกัณฐ์ในต่อไป ทีนี้พระรามก็ เนื่องจากว่ายังไม่รู้เลยว่าทศกัณฐ์เนี่ยมีทหารมากน้อยเพียงไรในกรุงลงกาถ้าจะยกมาทำสงครามจะทำอย่างไรพิเภกก็ทูลว่าในกรุงลงกานั้นมีไพร่พล โอ้มากมายมากกว่าวานรเหลือขนานับ ล้วนแต่เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธาศักดานุภาพปราบมนสวรรค์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรณชิตเอ่ยใครเอ่ยเยอะแยะจริงๆเหาะนะ โอ้แค่ทหารพระรามแค่เมืองห้าเจ็ดสิบเจ็ดสมุทรไทยเนี่ย ยังไงก็ สู้ทหาร ทศกัณฐ์ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ มากมายมหาศาลจริงๆเมื่อ พระรามได้ฟังพิเภกเปรียบเทียบเช่นนั้นแล้ว ก็ จึง ก็จึงถาม ก็จึงถาม พิเภกว่า ถามพิเภกว่า ทหารของเราเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับทหารทศกัณฐ์ได้ไหม พิเภกจึงตอบว่าอยู่ในกรุงลงกานั้นเห็นฤทธิเดชเห็นพวกจักรมาแล้วทั้งสิ้นแต่วานรเนี่ย ที่เพียงยังไม่เห็น ความเก่งกาจความรอบรู้ของทหารลิง เพราะฉะนั้นพระรามก็บอกว่าอ้าวงั้นได้ไม่เป็นไร ก็จะ ก็เลยจึงให้วานรนั้นแสดงฤทธิ์ พระรามเมื่อวานรได้เห็นเช่นนั้น ได้ยินให้พระองค์ว่าแสดงฤทธิ์ให้ อภิเภกดูเพื่อให้รู้ว่าเก่งกาจขนาดไหน พวกวานรก็แสดงฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศยำแดนแปลงกายหายตัวหยิบวิมานมาวางเล่นง้างเขาใส่กันเสียงเยอะ เสียงกระหนดนกาหยิบก้อนหินไปถึงลงกา โอ้โหลือลั่นสนั่นบ้านสนั่นเมืองสะเทือนถึงลงกาเลย ทศกัณฐ์ว่าราชการอยู่ได้ยินเสียงเลยโครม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  เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเว้ยบอกเอา ไปดูหน่อยสิเสนาอามาตย์นะครับก็ จึงสั่งให้เสนาอามาตย์ไปดู ว่าเสียงอะไรคลื่นคลื่นคลื่นนะครับ